สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อใหญ่เดงัวงามเมื่อเก่าแล้วครับมื้อนี้พ่อใหญ่เดพาพี่พาน้องมาเข้าคอกงัวครับ มื้อนี้ มาแนะนำวิธีการดูงัวไข้เบื้องต้นครับ นี่ครับงัวน้อยตัวนี้ครับนี่ มื้อวานนี่มันบ่ค่อยกินหญ้าครับย่างกับย่างซ่าๆมื้อวานนี่ มื้อนี้ มันนี่คืออาการไข้ครับ คันภาษาหมอเพิ่นก็จะว่าไข้3 มื้อครับไข้3 วัน คันบ้านเฮามันเป็นไข้คีงแข็งครับนี่ครับ มันสิย่างยากๆดอก วิธีการสังเกตก็คือมันสิลักษณะย่างคือเวลามันย่างมันสิเป็นคือยังมันเจ็บขาครับ วันนี้ วิธีการตรวจสอบว่ามันไข้บ่ไข้นี่เอามาจับหูนะพี่น้องนี่ ปกติแล้วหูงัวนี่มันสิฮ้อนเด้อ มันสิฮ้อน คันงัวไข้นี่ มันสิเย็นครับ เย็นจ่อยๆเลย วิธีการดูแลรักษาก็ ห้ามให้ออกตากแดดตากฝนตากลมนะครับให้มันไว้อยู่ในคอกนี่ละ รักษาเบื้องต้นซะก่อน อย่าปล่อยให้มันไว้โดนนะครับนี่เบื้องมันจะย่างคล้ายๆกับเจ็บขาแล้วขายังแข็ง นี่มันย่างแข็งๆครับเนี่ยนะ มันจะย่างขาแข็ง วิธีการรักษาก็คือ ให้หมอมันมาฉีดยาครับอย่าปล่อยไว้โดน ห้ามเกิน3 มื้อนะครับขาดเกิน3 มื้อนี่ อาการมันสิหนักมันสิรักษายากครับ วิธีการดูแลก็บ่ให้ตากลมตากฝนตากแดดครับเอาไว้ในคอก นี่ย่างกระจุกกระจัก วิธีการตรวจสอบว่างัวไข้บ่ไข้ก็คือจับหูครับ ปกติ หูงัว มันสิฮ้อน คันมันไข้มันหูมันสิเย็นครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ โรคนี้มันสิมาจากสัตว์แมลงกินเลือดครับนี่ ฮะพวกแมลงวันยุงเหลือบลิ้นไรนี่ครับเป็นพาหะนำโรคตัวนี้แหละ ต่อโดยแมลงพาหะครับ นี่แหละครับวิคลิปนี้กับพ่อยินดีกับมา แนะนำวิธีการตรวจว่า งัวไข้ว่าไข้ครับนี่ คันจับหูเย็นถือว่างัวไข้ครับก็เฝ้าให้หาเอิ้นหมอมาฉีดยาครับ ฉีดแป๊บเดียวมันก็เซาแล้วครับนี่ วิธีการรักษาก็คือฉีดยาอย่างเดียว คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ คลิปดีมีประโยชน์ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ครับ นี่ย่างกระจุกกระจัก แข็งๆครับนี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เดเป็นกำลังแรงใจมื้อนี้ก็มาแนะนำวิธีการ ดูอาการไข้ของงัวครับ หูเย็น หูเย็นนี่ไข้ครับหูเย็นงัวหูเย็นนี่ถือว่าไข้ สวัสดีครับ